สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้พศก็มาพบกับพี่กับน้องพร้อมกับแนวทางเพื่อนบ้าน ของหลวงพี่แขกมาฝากครับ สำหรับวันที่5กุมภาพันธ์2567นะครับ หลวงพี่เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเดี๋ยวพศก็ สิอ่านให้พี่ให้น้องมาฟังนะครับแล้วก็พี่น้อง FC ก็เขียนตามคำบอกไปนำครับ ก่อนที่สิ ถึงท้ายคลิปพศก็ ที่โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาได้แคปหน้าจอไปลงทุนคือเก่าครับหรือว่าบางคนถ้าเขียนไปแล้วก็ไปลงทุนได้เลยก็ได้ครับไปแจ้งเอาเองก็ได้ครับ พูดถึงตัวเลขมื้อนี้ก็หลายอยู่ครับเลขวันจันทร์นี่มักสิหลายหางครับตัวเลขของหลวงพี่แขก พี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ เลขหลายตัวเฮาก็คัดเอาก็ได้ครับคัดเอาที่ใจเฮามักก็ได้ครับบ่ต้องเอาหมดก็ได้ ครับ หาลางเทื่อ ก็เอาที่ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นขีดเส้นใต้ไปลงทุนก็ได้ครับได้ คือว่าเสียหน่อยคันเสียก็เสียหน่อยได้ก็ได้หลายนะครับเพราะว่าเฮา เอาไปหน่อยตัวเฮาก็ลงทุนหลายเฮาก็สิได้เงินหลายคือว่าล่ะครับ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเอาครับพศก็ต้องขอย้ำว่าตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ ทางช่องเป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอพอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่น้อง FC เพิ่นว่าโอ้คือว่าแตกถล่มทลายมันก็เป็นบางมือครับ ตัวเลขหาลางมือมันก็แตกถล่มทลายครับ แต่นักลงทุนเพิ่นก็ลงทุนเสมอนะครับบางครั้งก็ ขนาด เหลือโตนพี่น้องเฮาอยู่ครับ จริงๆพศก็ บ่ใครได้ลงทุนหรือว่าบ่ได้ลงทุนเลยแหละพศครับมีแต่เอาตัวเลขมาเป็นแนวทางมาให้พี่น้อง FC เฮาไปเป็นแนวทางเท่านั้นแหละครับ ถ้าสิไปลงทุน นำหลายๆอาจารย์หลายๆนั่นก็บ่ไหวครับเพราะว่าเฮาเป็นคนหาแนวทางนะครับ เอาแต่แนวทางมาฝากพี่น้อง FC ครับ ก็หวังว่าพี่น้อง FC ก็สิโชคดี สำหรับมื้อนี้นะครับคิดว่าพี่น้อง FC ก็น่าสิโชคสิมานำหลวงพี่เพิ่นเฮามักตัวใดเฮาก็จังเอาเด้อครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ บางครั้งเฮาก็ฟังเพื่อ ไปเป็นแนวทางก่อนก็ได้ครับแคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางก่อนก็ได้เฮาบ่ต้องลงทุนก็ได้ครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ เบิ่งไปว่าเพิ่นเว้าหยังแหน่เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อจังซั่นก็ได้ครับพศก็โยงสิล่ะครับมื้อนี้ก็ยังอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นคือเก่าครับอยู่ที่นอร์เวย์นะครับ ก็คิดถึง พี่น้อง FC คือเก่าครับ อีกบ่โดน อีกบ่กี่มื้อก็สิกลับบ้านแล้วล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลืออีกอยู่ประมาณ 10 กว่ามื้อครับ 10 กว่ามื้อก็สิกลับแล้วครับ แล้วก็เจอกันที่ไทยแลนด์คือเก่านะครับ ไปไสก็บ่คือบ้านเฮาครับ ถึงที่สุขสบายแต่ว่าก็ต้องคิดถึงบ้านคือเก่าครับ เอา เดี๋ยว พ.ศ. สิอ่านให้พี่น้องเฮาฟัง แล้วก็เขียนตามคำบอกไปนำนะครับ สิไปช้าๆ ครับ แนวทางเลขสี่ตัวหลวงพี่แขกนะครับ เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาเลยครับ 5196 5196 อันนี้เป็นเลขสี่ตัวนะครับ เลขสามตัว 196 ครับ แต่ว่าเลขสี่ตัวมันมีสองชุดครับ เดี๋ยวมันมีอีกชุดหนึ่งก็คือ 4196 ครับ มี 4 กับ 5 เป็นหลักพันนะครับ มี 4 กับ 5 เป็นหลักพัน เลขสามตัวครับ ชุดเดียวแล้วครับ 196 นะครับ 196 ครับ เลขสี่ตัวมีอยู่สองชุดครับ 519 419 ครับ พี่น้องคือสิทันอยู่นะครับ เอา ทีนี้มาดูจับคู่เด่นนะครับ จับคู่เด่นสองตัวนะครับ 51 59 56 96 19 16 41 49 46 เดี๋ยวทวนอีกเทื่อหนึ่งครับ 51 59 56 96 19 16 41 49 46 ครับ กัน 36 กับ 26 พี่น้อง FC บ่ทันบ่เป็นหยังนะครับ อยู่ท้ายคลิปก็สิมีตัวเลขโชว์ให้เบิ่งอยู่ครับ หมายเลขโทรครับ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดอยากจะโทรคุยถามแนวทางของหลวงพี่ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าเพื่อนบ้านได้หมดครับ หลวงพี่เพิ่นมีให้ครับ หรือว่าสิร่วมทำบุญกับหลวงพี่เพิ่นก็ได้ครับ 098 917 4494 098 917 4494 ครับ หมายเลขโทรก็อยู่ใต้คลิปครับ ก็สิเบิ่งในคลิปครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิทวนอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวทวนช้าๆ นะครับ ทวนแค่เลขสองตัวก็ได้นะครับ 51 59 56 96 19 16 41 49 46 กัน 36 กับ 26 ครับ เน้นที่ 51 96 41 เบิ่งตัวขีดเส้นใต้เด้อครับพี่น้อง FC เบิ่งตัวขีดเส้นใต้ครับ เอา พร้อมแล้วครับพี่น้อง เตรียมแคปครับ พ.ศ. สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวหามุมกล้องก่อนครับ หาหม่องตั้งกล้องก็ยากครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่ที่ห้องเนาะครับ อยู่ห้องครับ เอา น่าจะได้อยู่เนาะครับพี่น้อง FC ตัวนี้นี่แหละครับ อยู่มุมนี้น่าจะได้อยู่ แนวทางของหลวงพี่แขกนะครับ 51 96 41 96 196 51 59 56 96 19 16 41 49 46 เบิ่งตัวขีดเส้นใต้นำเด้อพี่น้อง FC เพิ่นเน้นให้คือ 51 96 41 ครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ ถูกคือถูก ผิดคือผิดเด้อครับ อย่าว่ากันครับ ตัวกัน 36 26 นะครับ โทรศัพท์ 096 917 4494 ครับ เอา สำหรับแนวทางชุดนี้ พ.ศ. ก็ฝากพี่น้อง FC เอาไว้ไปลงทุนเบิ่งเด้อครับ บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ค่าปลาทูครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ